โย่สวัสดีพวกใจเกเรทั้งหลายแล้วก็สวัสดี FC ที่น่ารักและก็สวยหล่อทุกคนนะครับนะอยู่ผม shiro kung เรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปเจอคนที่แบบว่าเอาผลแมมมอสเนี่ยลงดันกันนะครับนะลงดันแล้วก็ล่าฉลามกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอาไอ้เจ้า T-Rex หรือไทแรนโนซอรัสไดโนเสาร์ตัวนี้ไปสู้กับ Tailor Shark หรือว่าบอสฉลามดู ผมให้แม่งมัดรวมมาเลย มันจะสู้ผมได้เปล่า <laughs> หาเรื่องใส่กูละนะครับ หาเรื่องตายละถ้าเกิดผมตายผมเสียค่าหัวนะเนี่ย ตอนนี้ก็ <laughs> คือแบบว่าตกจาก 30M เลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับนะผมก็จะไปท้าพิสูจน์กับไอ Tailor Shark ดูว่ากับ T-Rex มันจะแข็งแกร่งขนาดไหน เอาดินะครับนะ T-Rex ปะทะเมกาโลดอน เอาดินะครับนะสัตว์ดึกดำบรรพ์ปะทะกันรอบนี้และแน่นอนนะครับนะเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะก็คือเจ้า T-Rex เนี่ยมันก็เป็นผลที่ต้องแบบว่ายังไงอ่ะต้องไอ้นี่ก่อนนะครับต้องรอ Fury Meter เต็มก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นผลช้างอะไรพวกนี้มันจะสะดวกกว่าตรงที่ว่า skill F อ่ะทุกคนเห็น skill F ผลช้างแล้วก็น่าจะรู้นะครับนะมันพุ่งเวลามันพุ่งเหลาเนี่ยมันก็จะสามารถกดได้ยาวๆนะครับนะทำ damage ใส่ฉลามได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ว่าต่างกันนะครับ T-Rex เนี่ยต้องไอ้นี่ก่อน T-Rex ต้องใช้แบบว่ารอ Fury Meter เต็มก่อนมันถึงจะเปิดร่างได้นะแต่ว่าอันไอแมมมอสมันได้เปรียบกว่าไงแต่ว่าวันนี้ผมจะเอา T-Rex เนี่ยไปกล้าท้าพิสูจน์กับไอ้เจ้า Tailor Shark ดูนะครับนะโดยที่เราก่อนที่เราจะไปเรารอ Fury Meter ให้มันเต็มก่อนอยู่ละนะครับประมาณนี้ตอนนี้เราพายูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมาด้วยนะครับมีอันนี้ชื่ออะไรโชลอสแนะนำตัวครับโซลอส
สวัสดีครับผมตัวรอด
โซลอสนะครับแปะช่องไปด้วยก็ได้มาครับสวัสดีโซลอสด้วยนะครับนะวันนี้พาเขามาเป็น duo T-Rex นะครับนะคู่หู T-Rex เดี๋ยวได้เปิดร่างโชว์หน่อยเปิดร่างโชว์หน่อย นี่เป็นไงนะครับโอ้โห T-Rex สองคนไอ้สองตัวเลยต้องสองตัวนะครับนะเรียกคนไม่ได้เพราะเป็นร่างไดโนเสาร์แล้ว <laughs> แต่ก่อนจะไปเดี๋ยว add LINE ก่อนนะครับเดี๋ยวตีกันเองตายนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะสามารถล้ม Tailor Shark หรือว่ากับฉลามอีกเป็นฝูงได้หรือไม่นะครับนะ
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 170 บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10% นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล 1 ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ยินมาว่าไออัปเดตเนี่ยมันสามารถซ่อมเรือได้แล้วนะครับแต่ผมก็ไปทำ quest ซ่อมเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปตีกับไอ้ฉลาม 20 ตัวนะครับแต่เป็นฉลามตัวลูกนะครับตัวเล็กๆนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าอัปเกรดขั้นไอ้แบบว่าซ่อมเรือเท่าไหร่ mastery ตอนนี้คือยังเวล1อยู่เลยนะครับก็ซ่อมเอาที่เท่าที่ซ่อมได้แล้วกันเนาะเพราะตอนนี้แบบยังเป็นแบบอ่อนดอยในเรื่องในการซ่อมเรืออยู่นะครับนะแต่เรื่องแบบการใช้ skill PVP จัดเต็ม นะครับนะเรื่องใช้ skill แบบสู้กับพวก NPC ก็จัดเต็มอยู่แล้วอ่ะนะครับแต่ตอนนี้นี่คือ เราต้องเข้าประมาณแต่ผมเคยแบบเข้าไปที่ประมาณ medium แล้วก็เจอนะเจอบอสฉลามนะนะครับนะอันนี้เราใกล้ถึง medium แล้วอันนี้เป็น low อยู่นะครับนะใช่ผมลืมของดีเลยว่ะเรามีของดีติดตัวอยู่นะครับนะเราก็จะไม่ใช้ได้ยังไงกันนะครับเรามี Terror Jaw อยู่อันนี้ทำ damage ใส่ไอ้เจ้าฉลามได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะบอสฉลามนะแหมตอนนี้เราต้องถอดแว่นโดฟาออกก่อนนะครับแล้วก็เอา Terror Jaw ใส่เข้าไปผมก็ลืมเลยครับไม่งั้นนี่เอาแว่นโดฟาตีกับไอ้ Terror Shark แล้วแหมเราต้องใช้ของเป็นประโยชน์ไงนะครับนะเพราะปกติผมสาย PVP นะครับไม่ค่อยได้แบบว่าใช้ไอ้เจ้า Terror Jaw เท่าไหร่นะจะใช้แว่นโดฟาตลอดเลยนะครับนะแต่ว่าก็ไอ ผมก็ใช้ไอ้นี่บ้างนะครับนะอย่างอื่นบ้างเวลาผมแบบไปทะเลที่6เนี่ยเราก็ต้องใช้ไอ้เจ้าคิซึเนะแมสแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังนะครับนะ เราไอ้นี่ก่อนนะฉลามไม่เจอถ้าเกิดเจอฉลามใช้ Terror Jaw ตีก็น่าจะดีกว่าผมว่าไอ้คิซึเนะแม็กมันให้แบบว่ามองเห็นดียิ่งขึ้นเลยว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย3ตัวเลย
ตัวอะไรวะอ๋อเจ้าทะเล
โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องสนใจมันเราจะเป้าหมายของเราคือฉลามไงครับนะอันนี้เราผ่าแค่แบบฝูงเจ้าเลมาก่อนเฮ้ยเคซี่นะทำไมมันยังไม่มาผมจำได้ตอนนั้นผมไอ้ทำคิซึเนะ Island ไอ้อะไรวะหาไอ้พวกคิซึเนะแม็กแล้วก็พวกไอ้ Fog Lamp แม่งเจอนะครับแต่อันนี้คือไม่เจออะไรวะ
A few moments later.
เฮ้ยฉลามตัวน้อยคุณโชเอาป่ะเก็บจำนวนนี่
เอาครับเอา เดี๋ยวผมเอาเองเฮ้ยนี่ไงเกิดแล้วเกิดแล้วนี่ไง
เฮ้ยนี่มาแล้ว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 เอ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
มาแล้วมาเอ้ยแต่มันมาตัวเดียวอ่ะมันไม่มา2ตัว น่ามัน
อุ้ยอุ้ย
มาเลยมาเลย
มาเลย
มาเลยแก
มาเลยมาเลย
ในที่สุดเราก็เจอแล้วทุกคนเราก็เจอแล้วเรากระโจนใส่อ้วกกระโจนใส่เรือเพื่ออะไรเอ้ามาเลยมาเลยนี่ไงขยำนี่ไงเอาดิโอ้โหทีเล็กขยำฉลามทุกคนเห็นป่ะแม่
นี่ไงนี่ไง นี่ เห็นวะ ลงฉลามอะไรก็มาเถอะ
มาเลยดูดกินปากไม่ใช่เรื่องตลกกินปากไม่ใช่เรื่องตลกบอกแล้ว
กลัวที่ไหน
อุ้ยเอาแล้วกูเอาพ่งทำไมวะเนี่ย
มาดิวะคิดุว่าฉลามแล้วไงวะฉลามจะสู้ไดโนเสาร์ได้ไง
ฉลามมาเมกาโลดอนเจอกับทีเล็ก นี่กัดฉลามทุกคนนี่เป็นไงทีเล็กกัดฉลาม
เจอทีเล็ก เจอทีเล็ก
<laughs> ทีเล็กกัดฉลาม
เจอทีเล็กเข้าไปเจอทีเล็กเข้าไปยังไงครับ
ยังไงยังไงจะตายไหม
ยังไงหรือเปล่า เอ้ยจะกัดเรือเหรอ
เอ้ยมันจะกัดเรือจะกัดเรือเพื่ออะไรเฮ้ย
เพื่ออะไรวะเฮ้ยเพื่ออะไรวะเฮ้ย
เพื่ออะไรนี่ไงตายซะ ดูดมาอีกดูดดูดแล้วก็ปล่อยกินปาก
อุ้ยนี่ไง จับทุ่มจับทุ่มเอาล่างหมดเอาปิดปากแล้ว
ร่างผมยังอยู่ร่างผมยังอยู่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรล่างหมดแล้วไม่เป็นไรล่างหมดก็ไม่เป็นไร
มา แล้วกัดนี่กัดจริง
นี่ไงตายโดน
เรียบร้อยตายเรียบร้อยเราหายสักฝูงนะ
ไปเลยครับซ่อมเรือต่อ
ได้เลยหายสักฝูงนึงอะอยากเจอแบบ Terror Shark แบบเกิดดูโออะมันปกติมันมี Terror Shark แบบเกิดขึ้นมาแบบ2ตัวก็มีใช่ไหมเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮ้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 ยเฮียเนี่ย
เอ้ยเหี้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยชิโร่ฉลามมาหนูไข่หนูไข่
ฆ่าก่อนฆ่าเฮ้ยผมจะตายเชี่ยเฮ้ยผมจะตายมันเล่นตอนผมหมดร่าง
อุ้ยเหี้ยเรือจะแตกเรือจะแตกทำไงดีวะเฮ้ยทำไงดีวะเฮ้ย
เฮ้ยมันเล่นตอนผมหมดร่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้การละเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้การละไอ้เหี้ยผมจะตายจะตายจะตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเรือจะแตก โอ้ยทำไมพวกมึงแรงอย่างวะเฮ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยดูเรือขึ้นก่อนเรือขึ้นก่อนใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะพวกแกเออเออ
ย่า เอ
เอ้ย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 
อเกินไปเปล่า มาดิ มาดิซ่อมเรือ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 
ผมซ่อมอยู่ผมซ่อม
ผมรอให้ผมรอให้อยู่ผมรอให้อยู่
เฮ้ยมันกัดผมมันกัดผมมันกัดคนซ่อมเรือเฮ้ยชิบหายแล้วเอ้ยอ้าวเรียบร้อยเรือพัง้เลย
โอ เรือล่ม นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้ยตัวเดียวเหรอ เฮ้ยแต่มันมาลูก
ตัวเดียวก็เอาเว้ยจังหวะนี้
ตัวเดียวก็เอาพาลูกน้องมาเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยแอะแน่แน่มีการพาลูกน้องมากัดลูกน้องแม่งก่อนเลย
เว้ย แม่งไงกัดแม่งอืม
กัดกัดแล้วผมดูดนี่เอ้ยเอ้ยปล่อยกินปากได้มากูปล่อยกินปากแล้ว
อืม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 
กินปากทีเล็กไม่ใช่เรื่องตลก
กัดเว้ยกัดเว้ยกัดเว้ยนี่กัดปล่อยกินปากไปแล้วก็
เฮ้ย ลูกน้องมาคุณโชว์ลูกน้องมันมาแล้วลูกน้องแม่งมาเพิ่ม้
โอ ย
เฮ้ยเด็กลูกมันกัดเรือ
เผลอกลับร่างผมเผลอกดกลับร่างผมเผลอกดกลับร่าง
อะไรครับเก็บเกรดได้ใช้
อ่า
skill ทีเล็กมันจะเก็บเกรดขึ้นมาแต่ว่าลูกมันกัดเรือ
นี่ไง
เอาลูกแม่ง
นี่ไงโดน
อืม มา
โดน โดนกัดอีกโดนกัดนี่โดน
มาดิวะมาดิวะมา
เอาลูกน้องเยอะเหรอ
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกมาดิวะมาดิมา โอ้โหเอ้ย
โอ้ เราสู้กันใกล้เรือกันเลย
ใช่ใกล้เรือกันเลยเดี๋ยวลากมันออกมานิดนึง
มานี่
เดี๋ยวดูดมานี่ปล่อยกินปากดูดแม่งเลยเอ้ยมันสวนแม่งสวน ไอ้นี่แม่งปล่อยกินตัวเราปล่อยกินปากไอ้นี่ปล่อยกินตัว โอ้ยเอาอีกละ
ทำไมรู้สึกมันไม่แรงเลยอ่ะมันโดน nerf เหรอ
ผมไม่แน่ใจแต่ว่าทีเล็กมันไม่ค่อยแรงแล้วผมว่า
ไม่หมายถึงแบบฉลามอ่ะ
เออนั่นดิผมก็ว่างั้น
ที่จริงแบบมันควรโหดกว่านี้ดิแบบแป๊บหนึ่งผมพวกผมก็ตายแล้วเอ้ยนี่เกิดอีกแล้วโปรโมชั่นจริง
ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโปรโมชั่นไหนไหนไหนเอา
โปรโมชั่นจริงโปรโมชั่นจริงโอ้โห
เอ้ยเอ้ยนี่ไงดูมาให้มัดรวมมาเลยให้มัดรวมมาเลยมาดิวะนี่ไงเราอยากเจอพอดีเลย
มาดิวะ มาดิวะ
เราอยากเจอสองตัวพอดีเลยมาดิวะมาดิมา
มาอยากเจออยากเจอพอดี
อยากเจอ
โอ้ย
ลาฉลามเลยเว้ยมาทีเล็กปะทะเมกาโลดอนมา ปล่อยกินปากเอากินปากไหมหอมไหม โอ้โหเอ้ย
กระโดดกระโดดใส่
ข้ามมาพอดีข้ามมาพอดี
ฟันฟันฟัน
มา
กัด
นี่แล้วผมกัดนี่ขย้ำฉลามโอ้โห
กระโดด
จริงๆมันขย้ำผมได้แต่ว่าแม่งทีเล็กมันตัวเล็กกว่าแม่งขย้ำฉลามเฉยๆเลย
อุ้ยเนี่ยรู้สึกว่ามันเบามากเลยนะเนี่ย
อะไรวะ ใช่เอ้ยปกติเทเลชาร์กมันต้องโหดกว่านี้ดิวะ
ปกติมันแรงกว่านี้ดิ
เฮ้ยแสดงว่าตอนเนี้ยผมว่าทีเล็กอะเอ้ยชิบหายแล้วร่างกูหมดร่างกูหมดเนี่ยแต่ถ้าเกิดร่างหมดเนี่ยชิบหายจริงเฮ้ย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 
ชิบหายไม่ชิบหายไม่ชิบหาย
เฮ้ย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 เกตมาเกตเลย
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาดิมาดิไปดิ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ นี่ไงเอาเหรอเอาเหรอนี่ไงเรียบร้อยมาเลย2ตัวก็ไม่หวั่นเอ้ยผมว่าดีอยู่นะครับทีเล็กตีฉลามได้โอเคอยู่นะแต่ว่าต้องเปิดล่างนะครับถ้าปิดล่างคือสู้ไม่ได้นะครับถ้าทีเล็กปิดล่างคือสู้ฉลามไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าสู้ได้ต้องตอดนะครับตอดแล้วก็หนีตอดแล้วก็หนีแต่ว่าถ้าเกิดเปิดล่างอ่ะสู้ได้ชิลเลยนะครับสู้ได้สบายเลยนะ
มาดิ เรียบร้อย
แต่ถ้าเกิด Fury Matter หมดก็ตัวใครตัวมันผมพูดแค่นี้ นะครับ ทีเล็กก็โอเคอยู่นะโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าไอ้เจ้าผลทีเล็กเนี่ยก็ตี ไอ้ฉลามได้อยู่นะแต่ว่าตอนก่อนเราออกไปเนี่ยเราต้องเก็บ Fury Meter อันนี้ก่อนถ้าเราไม่เก็บเนี่ยมันก็จะเรียบร้อยนะครับเราจะสู้ฉลามยากมากนะครับสู้ Tailor Shark ยากว่างี้ดีกว่านะถ้าไอ้ฉลามตัวเล็กก็สู้ได้อยู่แล้วนะไม่มีปัญหานะแต่ว่าเป็น Tailor Shark คือ อย่าหาทำนะครับอย่าเอาแบบว่าร่างคนธรรมดาไปใช้ skill T-Rex ไปตีอันนี้พอได้มันพอต่อได้เว้ยนะครับแต่เพียงแค่ เราต้องรอให้มันมี Fury Meter จะดีที่สุดนะครับถ้าเกิดเราไม่มี Fury Meter เราไปตีโดนมันตีเราโคตรบางเลยนะทำมันเล่นไปนะครับแล้วก็มีแค่หมัดกับไอ้กีตาร์ที่พอยื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิด Fury Meter เต็มปุ๊บเราเปิดร่าง T-Rex ไปฟัดกับมันได้เลยนะครับนะถ้าเกิดมันมาตัวเดียวแล้วเราโซโล่อะเราพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่นะครับนะแต่ถ้าเกิดมันเจอ Tailor Shark แบบดูโอแบบว่าเกิด2ตัวอย่างเงี้ยนะครับจะสู้ยากนะครับต่อให้เรามีร่าง T-Rex แล้วถ้าเกิดเราไปโซโล่นะเราก็สู้ยากนะครับถ้าทางที่ดีเนี่ยไปกับเพื่อน2คนผมว่าน่าจะดี นะครับ T-Rex มันยังแบบพอได้อยู่นะครับถ้าเกิดแบบสมมติมันเจอแบบ Tailor Shark 2ตัวเจอ3ตัวเงี้ยเรามีเพื่อนอีกคนนึงแล้วมันก็ยังพอได้นะครับแต่ถ้าเกิดไอ Tailor Shark 2-3 ตัวแล้วแบบ T-Rex คนเดียวเงี้ยเกือบน่าจะไม่ไหวนะครับนะเกือบจะไม่ไหวเลยก็ว่าได้นะครับมันต้องยื้อกันอีกนานเลยว่างี้ดีกว่านะครับอ่ะก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าให้คำตอบทุกคนได้ดีอยู่นะนะครับนะก็ T-Rex ก็ลองเอาไปล่าฉลาม Tailor Shark กันดูนะครับมันก็ตีได้ดีอยู่แหละนะครับนะอย่างน้อยแบบเวลาเราไปออกตี้ออกล่าเรือเรือทางกับเพื่อนน่ะ T-Rex ก็ยังสามารถพอที่จะเป็นองครักษ์แทนผลช้างได้อยู่ผมว่านะถ้าเกิดในมุมมองที่แบบว่า บางคนแบบไม่มีผลช้างเป็นมอดถาวรเงี้ยแล้วแบบเสือกสุ่มได้ไอ T-Rex แล้วมาใช้อย่างนี้ก่อนนะมันก็ใช้ T-Rex แก้ขัดได้อยู่ผมว่านะประมาณนี้นะครับแล้วเหมือนเดิมนะชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเข้าใจไหมไอพวกใจเกเรทั้งหลายนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ฝากติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า